สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ ผม
อืม
จะมาสอน
ผม
สร้างเซิร์ฟ VIP ฟรีนะครับ เริ่มแรกให้เรากดตรงมาตรงเซิร์ฟเวอร์เลยครับ นี่ครับ ผมเข้ามา map อันนี้นะ เลื่อนมาข้างล่างสุดเลย ผมจะมาสอนอย่างละเอียดนะครับ ลงมาข้างสุด กดตรงเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็ สร้างเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัว เดี๋ยวก่อนนะ ขอโทษนะครับแป๊บนึง โอเคนะครับ เมื่อกี้นี้แบบนั้นมันเซิร์ฟ VIP ไม่ฟรีนะครับ แบบนี้ฟรีแน่นอน ให้เรา กดลงไปที่สร้างเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวครับ แล้วก็เขียนรหัสอะไรก็ได้ แต่ผมจะใช้เป็นรหัส 777 ทุกคนที่จริงเขียนรหัสอะไรก็ได้นะ นี่นะครับ แล้วก็กดคำว่าซื้อ แล้วก็กดคำว่าปรับแต่ง นี่ แล้วเราก็ ขออนุญาตเพื่อน แล้วผมจะเข้าไปให้ดูเลยว่ามันเป็นเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวจริงๆ ดูเลยครับทุกคนดู อันนี้เป็นเดทเรียวที่เราต้องสวมบทบาทเป็น เอ้ยไม่ใช่ อย่างนี้ เดี๋ยวก่อน โอ้ยผมลืม ต้อง พอเราสร้างเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวเสร็จ พอเราสร้างเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวฟรีเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ ให้เราเข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์ต่อ เดี๋ยวรอมันโหลดก่อน
มันต้องมีน้ำหน่อยถ้าน้ำหมดมันแห้งเกินไม่อร่อย รู้แล้ว ต้องมีน้ำกรุกกริกหน่อย มันแห้งเกิน
โอ้ย โหลดช้าซะเหลือเกิน
อ้าว ทำไมมันยากจัง
โหลดช้าซะเหลือเกิน นี่ครับ พอเราสร้างเสร็จปุ๊บให้เรากดไปที่เข้าร่วมตรงตัวเองนะครับ แล้ว เราลองเข้าไปในแมป ไม่มีใครอยู่เลยครับ นี่เป็นไงเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวแบบฟรี แต่บางที ทุกคนต้องระมัดระวังด้วยเพราะว่า บางทีบางแบบมันก็ไม่ได้ฟรีตลอดไปนะ แต่แบบนี้ผมมาลองเล่นก่อน ที่จริงแบบนี้ผมก็มาเล่นอยู่เลย ที่จริงแบบนี้ผมเคยเล่นแล้ว แต่อยากเล่นอีก ขับไป เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ผมเห็นพีระมิด อ๋อ คลิปก่อนผมลงไปแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย ผมสอนอย่างละเอียดแล้ว บ๊ายบายครับ กดไลค์กดติดตาม